อจำผิดแล้วล่ะฉัน
จำไม่ผิดหรอก
ฉันทิโมธีเนี่ย
ข้าจำได้ หนวดท่านเหมือนผม
ฉันทิโมธีซามูเอลอะ
ท่านชื่อทอมโจน
เออเธอเธอน่าจะเจอคนที่คล้ายๆกันอะนะฉันทิโมธีซามูเอล
ไม่ ไม่ ข้าจำได้ หนวดท่านเหมือนผมท่าน
ฉันทิโมธีซามูเอลคาริสันน่ะเธอไปจำทอมโจนที่ไหนน่ะ
โอ้ยข้าจำไม่ได้หรอกจำได้แต่ทอมโจนเนี่ย
เธออาจจะไปจำผิดคนแล้วล่ะนะ
ไม่ผิด
แล้วแล้วเธอชื่ออะไรล่ะ
ชื่อโลแกน
อืมชื่อเธอเท่ดีนะชื่อโลแกน
งั้นเนอะ
เธอไม่กลัวเสื้อเธอเลอะเหรอเธอมาทำงานแบบนี้น่ะ
ถ้าข้ากลัวเลยแล้วข้าจะมาทำหรือ
อืมแต่ว่าเธอเป็นเป็นสายลุยสินะ
เปล่าหรอก ข้าไม่มีอะไรทำ
ว่าแต่พอจะมีตังค์ให้ข้าสักห้าหมื่นไหมนะ
ข้ามีแต่ร้อยเก้าสิบห้าบาท
โอ้แย่จังเลยอ่ะถ้า
ใช่
ถ้าถ้าเจ้าบอกว่า
ข้าขอเงินท่านได้ไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะถ้าถ้าเจ้าให้ข้าหมื่นเดี๋ยวข้าชื่อทอมโจนให้ก็ได้นะ
งั้นท่านให้ข้าห้าหมื่นเดี๋ยวข้าไม่เรียกท่านทอมโจนก็ได้
ว่าจริงเลยจะหลอกเอาตังค์ซะหน่อยก็ไม่ได้
จริงจะหลอกเอาเงินหน่อยก็ไม่ได้
เจ้าดีต่อล้อต่อเถียงเก่งยิ่งนัก
ข้าพูดความจริง ไม่จริงตรงไหนเล่า
แล้วเจ้าอยู่คาราวานหรือเอ่อกลุ่มคนอะไรไหมน่ะกลุ่มแก๊งอะไรอะ
ถ้าข้าอยู่ แล้วข้าจะมาตัวคนเดียวทำไมหรือ
โอ้ข้าลองถามเฉยๆอะ
ทำไมรือ ทำไมรือ
เผื่อเจ้าจะตั้งสมาคมอะไรข้าก็อาจจะไปอยู่ด้วยนะข้าเหงาน่ะไม่มีเพื่อนเลยอะครับเพิ่งมาที่นี่อ่ะ
แต่ท่านแม่ข้ามีแล
อืมเพิ่งมาแต่ข้าไปซื้อกระเป๋าช่างมาน่ะ
งั้นหรือข้าอยากได้บ้าง ซื้อตรงไหนหรือ
เออพอดีว่าสหายข้าเขาขายน่ะ ข้าก็เลยทำงานทั้งวันทั้งคืนสามวันติดเออเพื่อเอาเงินมาซื้อเนี่ย
โอ้
แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอะ
มันเท่าไหร่กันหรือ
ใช่แล้ว
เท่าไหร่กันหรือ
เออซื้อมาหลายแสนอยู่นะ
โอ้ หลายวันเลยหรือ
ใช่แล้ว
นั่นหรือ
ใช่แล้ว
ท่านทอมโจน
ฉันชื่อทิโมธีทอมโจนที่ไหนเหรอ
ทอมโจร ทำไมข้าจะจำเสียงท่านไม่ได้
โอ้เสียค่าก็ เสียค่าก็เหมือนเหมือนกันหลายๆคนนั่นแหละมีคนเอ่อทักค่าผิดก็เยอะแยะ
ไม่ผิดหรอก ว่าแต่ท่านมีเงินให้ข้าหรือเปล่า
เอ้ยมามีงงมีเงินอะไรล่ะเพิ่งรู้จักกันมาเรียกหาเงินกันแล้ว
โอ้ย ท่าน เป็นคนพูดก่อนให้ท่านพูดอีกที
เอ้า
ท่านเป็นคนรีดไถข้าทั้งนั้นน่ะ
สภาพข้าดูเหมือนคนมีเงินเหรอ
แล้วยายข้า แล้วยายข้าจะพูดถึงไม่ได้หรอก
ดูเสื้อผ้าข้าซะก่อนสิ เจ้าซะอีกที่ดูมีเงินดูแต่งตัวสหรูหรา
ท่านก็เหมือน
เหมือนตรงไหนข้าแต่งตัวธรรมดาธรรมดา ดูหรูหราตรงไหน
ไม่หรอก
ดูจากการแต่งตัวก็รู้ว่าข้าจนจน
ไม่จน
นี่ถามพี่คนข้างๆข้านะเขาน่าจะเดินเรือสมุทรจนมีเงินร้อยล้านพันล้านแล้วดูทรงแล้วนะ <laughs> เรียกเรียกเรียกชื่อข้าเดี๋ยวข้าให้ห้าร้อย เรียกให้ถูกอะ เอาไหม
ชื่อท่านก็ยาวโข
อืม ทิโมธีสกาเลตคาลสัน
โอ้ยข้าจำไม่ได้หรอก
อองตวนวันคริสเตียน โอเรลิโอ <laughs> ไหนลองเรียกสิ
ทอมโจร
เออเรียกข้าว่าทอมโจนก็ได้ข้ายอมแล้ว ใช่ข้าทอมโจนเองอะ
งั้นหรือ
ทอมโจโอลิเวอร์สกาเลตฮาวดี้โอลิเวียคอซินเนี่ยแหละชื่อฉัน
โอ้ ยาวเป็นบ้าเลยน่ะ
อย่าถามอีกรอบนะข้าจำไม่ได้เหมือนกันเนี่ยชื่อนี้มันได้แค่รอบเดียวนะ
ท่านชื่ออะไรด้วยขออีกรอบนึง
อืมทอมโจนสกาเลตฮาวดี้อองตวนคอซินเนี่ยแหละเนี่ยอืมชื่อฉันเองอะ
ชื่อท่านดูไม่เหมือนเดิมดีนะคะชอบ
อืมพอดีว่า
ข้าขออีกรอบได้หรือเปล่า
เอ่อทอมโจนสกาเลตเอ่อฮาวดี้คอซินอองตวนโอลิเวอร์คาสันเนี่ย
โอ้
<laughs>
อะไรคือองค์ตวนขออีกรอบ
โอ้ยโอ้ยข้าเหนื่อยแล้วอะ
เออพวกท่านมีกำมะถันไหมข้าจะเอาน้ำอ้อยแลกน่ะ
เออขอถามคำถามหน่อยสิถามได้ไหมอ่ะ
เป็นคำถามมีอยู่ว่า
คำถามที่ว่ากรรมฐานเอาไปทำอะไรได้เออทำไมคนเขาขอซื้อกันเนี่ย
อะไรนะอ๋อพอดีว่าข้า
กรรมฐาน
โอ้
มันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเอาไปโพสต์แล้วก็ขายทิ้งน่ะ
ท่านลุงแล้วทำไมท่านลุงไม่มาซื้อกับข้าเล่า โอ้ ให้ตายเถิด
อ๋อของ ของของท่านข้ารับอยู่แล้วนะข้าอยากได้เพิ่มข้าไม่ได้อยากท่านอยากอยากได้จากจุดจุดเดียวนี่
ข้าก็มี
มันมีเยอะไหมอ่ะ
อยู่ในเกวียน
เอ๊ะนี่ก็สบายใจหน่อยแต่ข้าก็รับเพิ่มนะ
เออข้าก็มี
ข้าก็รับแลกนะ
<laughs>
ท่านมีเท่าไหร่
ข้ามีอยู่ประมาณอ๋อเป็นบริสุทธิ์ใช่ไหม
เออไม่ไม่ใช่บริสุทธิ์สิเอาเป็นธรรมดาน่ะ
จบแล้ว โอ้จบแล้วข้ามีแต่บริสุทธิ์นะ
ไม่ใช่บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ข้าเอาไปทำอะไรไม่ได้น่ะ
อืมเหมือนข้านะข้าบริสุทธิ์ผุดผ่อง
แล้วทำไมท่านต้องทำบริสุทธิ์
ข้าจะเอาเศษน่ะ โอ้แต่พวกท่านเป็นนักธุรเอ้ยท่านเป็นอันนี้อยู่แล้วอะเนาะท่านไม่น่าได้ใช้หรอกมั้ง
ลองถามนักเดินเรือคนนั้นดูสิเขาอาจจะมีก็ได้นะ
นักเดินเรือเขาก็มีกระเป๋านะเขาว่าเขาน่าจะใช้เหมือนกันน่ะ
อืม
ว่าแต่ท่านมีเศษหรือเปล่านักเดินเรือนักเดินเรือท่านใช้หรือเปล่าน่ะ
โอ้ฉันเหรอ
เฮ้ย
ใช่เศษกำมะถันนะท่านใช่ไหม
เออใช้อ่ะท่านฉันต้องการอยู่
ท่านเอาไปทำอะไรเนี่ย
ฉันมาหาเลยอ่ะฉันเป็นนักธุรกิจอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อเป็นนักเรียน
ใช่แล้วแหละ
อะแล้วท่านทำได้ยังไงเนี่ย
อ้าวท่านก็ต้องสู้กับมันหน่อยนะกาแฟหนึ่งแก้วอ่ะในการขุดหนึ่งทีอ่ะเอ้ยน้ำอ้อยหนึ่งแก้วนะ
อ๋อเขารู้เขารู้เขารู้แล้ว
ท่านพูดดีๆนะเขาน่าจะมีค่าหัวเยอะนะ เดี๋ยวท่านก็โดนเป่ากระบาลนะ
ถ้าท่านอยากได้ก็ต้องเออกินกาแฟเอ้ยกินน้ำอ้อยหนึ่งแก้วอ่ะ
นี่ ใครอยากทำมั่ง
เนี่ยทำแบบนี้
อย่า
เฮ้ยนี่เจ้า
เขาทำไม่ได้
ท่านพี่เอลลี่อย่า
เขาไม่มีอุปกรณ์อ่ะ เขาไม่มีอุปกรณ์เขาทำไม่ได้
ท่านไป นั่งยืนนั่งยืนเฉยๆเถอะ
เจ้าระวังหน่อยสิเอาเอ่อ เอาที่ขุดไป เคลี้ยงใส่เขาเขาเจ็บกันพอดีอะ
โอ้ยท่าน มันไม่โดนหรอก ข้าว่ากว่าจะโดนตัวเขากระเป๋าเขาคงขาดก่อนเลย
เออเออข้ามีเศษห้าสิบบาทแลกน้ำอ้อยได้กี่ขวดอะ
อาซิได้สองแก้ว
ได้สองแก้วเหรอ
เอามาเลย สักครู่นะข้าขอดูก่อนว่าข้ามีเท่าไหร่ มาเลยเอามาเลยเอามาเลย สองห้าสองสลักขา สลักฐานอะไร
เออขอขอไปสามแก้วได้ไหมอะ
ไม่ได้
โอ้งั้นข้าเก็บไว้ใช้ใบความรู้ดีกว่า
งั้นท่านเก็บไว้เถอะไม่เป็นไรดอก
อืม นิดเดียวไม่เป็นไรเออ โอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ดีกว่า อืม ว่าว่าแต่พี่ชายชื่ออะไรเหรอ
วิลลี่
ชื่ออะไรนะ
วิลลี่
วิลลี่เหรอ
อืม
ยินดีรู้จักข้าทอมโจนนะ
ยินดี อะไรนะ
ทอมโจน
โอเคเลยขอจอย
เห็นไหมท่านชื่อทอมโจรแล้วท่านจะมาว่าข้าได้ยังไงเล่า
เออชื่อข้าทิบูตี้สกาเลตโจนอ่ะ ก็เลยเรียกว่าทอมโจนอ่ะ
จอมโจรต่างหาก
ยินดีที่รู้จักท่านอืมข้าทำงานต่อนะ
ยินดี
ชื่อจอมโจรต่างหากท่านก็บอกไปเถิด
ใช่ฉันเป็นจอมโจรอ่ะ
จอมโจรที่รีดไถคนอื่นได้แต่ไม่ให้คนอื่นรีดไถท่านได้
ใช่แล้ว
เพราะท่านนิสัยไม่ดีไงเล่า
อ๋อจะได้ชื่อว่าจอมโจรได้ไงอ่ะถ้านิสัยดีอ่ะ
ใช่ท่านอำมหิตเหมือนหนวดท่าน
<laughs>
ท่านวินลี่ อยู่หรือเปล่า
ว่าแต่หมวกเจ้าสวยดีนะซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
ข้าไม่ได้ซื้อ
อืม ขอฟรีงั้นเหรอ
ใช่
เจ้านี่เป็นบ้านมีกระตังสินะ ถ้าข้า
ข้าไปขโมยมา
อะไรนะ เจ้าขโมยมางั้นเหรอ
ข้าบอกว่าข้าไปเดินหามา
โอ้เจ้าไปขโมยมาเหรอนี่
ไม่ได้ขโมยไม่เหมือนท่านหรอก
โอ้ ให้ตายเถอะ ข้าสภาพดูเหมือนโจรตรงไหนเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเลยในชีวิต
นั่นแหละ เรียกว่าโจร
แต่หมวกสวยดีนะ ถ้าข้าจะขอขอขอได้ไหม
ไม่ได้
เจ้ารีบปฏิเสธจังเลยอะ
หมวกข้ามีใบเดียว
เดี๋ยวเจ้าก็หาใหม่ได้
ไม่ได้หรอก
บ้านเจ้าออกจะรวย
ข้าไม่มีเงิน แต่ข้าให้แหวนได้นะ
แหวนอะไร
เพื่อนข้าให้มา
เพื่อนเจ้าเหรอ
ใช่ งานวันเกิดเขาน่ะ แล้วเขาให้ข้ามาแล้วข้าก็ใส่มา ตลอด เอาไปแม่
ไม่เป็นไรนะเพื่อนเจ้าน่าจะเป็นคนใจดีอ่ะ ให้แหวนคนอย่างเจ้าได้ด้วยนะ
ไม่อะ ไม่อะ วันเกิดเขานะเขาเลยให้ข้า ปกติเขาไม่ให้หรอก เพราะไม่ได้เออ
เขาน่าจะเป็นคนดีนะวันเกิดเขาให้ของเนี่ย เจ้าเป็นคนดีจริงๆเลย
ไม่ เขาสุ่ม
อะไรนะ
เขาสุ่มน่ะ ดวงข้าดี มันเลยได้ ไม่เกี่ยวกับเขาหรอก
เขาอาจจะมีจิตใจที่ดีไง ก็เลยพร้อมจะแจกให้เจ้านะถึงเจ้าก็โชคดีไงที่ได้ไง
จะแจกให้ข้าได้ยังไงล่ะข้าดวงดี เขาสุ่ม ถ้าเกิดว่าสุ่มไม่โดนข้ามันก็ไม่โดนข้าหรอก
แต่เขามีเจตนาที่ดีที่จะให้ของคนอื่นนะ
ไม่ดี
ไม่ดีตรงไหนอ่ะ
ก็มันเกิดเขา เขาก็ต้องให้ไหมล่ะ
เอาเขาไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้นะ แต่เขาให้นะ เขาว่าคนแบบเนี้ยคือคนที่มีบุญนะกุศล
ไม่เกี่ยวหรอก ไม่ดีไม่มีหรอก
พร้อมให้คนอื่น พร้อมเสียสละทรัพย์สินตัวเองเพื่อคนอื่น
ไม่มี ไม่มี
ฉันชอบคนแบบนี้นะ เขามีนามว่าอะไรเหรอ
ไม่มี Ne9oz
เอ้ย ชื่อเขาก็ไพเราะเนี่ยชื่อ Ne9oz เหรอ
ไม่เห็นไพเราะเลยเหมือนปลา
ปลา ปลาอะไร ข้าไม่เข้าใจ
ท่านไม่รู้หรือ แถวน้ำแถวคลอง
ปลา ปลานีโม่เหรอ ข้ารู้จักแต่
คล้ายๆกัน
ข้ารู้จักปลานีโม่เนี่ย แถวน้ำแถวคลอง ปลาอะไรปลาโอ
ใช่
ปลาโอ ข้าไม่เคยกินนะ ปลานีโม่ข้าเคยเห็นตอนที่ข้าเดินเรืออยู่นะ
ปลา ปลาโอ
ปลาโอ ข้าอยากเจอเขาสักครั้งจังคุณ Ne9oz น่าจะเป็นคนที่ดี
ไม่ต้องเจอหรอก เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเรานี่แหละ เป็นคนธรรมดาปกติ
ที่นิสัยดีใช่ไหมล่ะ
ไม่อะ
อืม เจ้าต้องโดนอคติอะไรบังตาเขาแน่เลยนะ
ไม่หรอก
โอ้นั่นเป็นชายที่ให้เงอะให้แหวนเจ้าเจ้ายังยังปฏิเสธได้แข็งแข็งเลยเหรอ
คืออะไร
แบบปฏิเสธได้แบบอ๋อเสียงแข็งน่ะ
เขาให้แหวนข้าแล้วมันทำไม
อ๋อแปลว่าเขาใจดีไงแบบให้ของคนอื่นข้ามองในมุมมองคนนอกนะ
ไม่ใช่อ่ะ เขาไม่ได้ใจดีเขาสุ่มมันได้ค่า คือค่าดวงดีมันไม่เกี่ยวกัน
นั่นนั่นแหละแต่เจ้า
ไม่เกี่ยว
เจ้าไปอยู่ใกล้เขาไง
ไม่เกี่ยว ใกล้เขาคืออะไร
ก็ถ้าเกิดเจ้าไม่ไปงานเขาเจ้าก็จะไม่ได้ไงถูกไหมล่ะ
แต่ว่าข้าเดินผ่านข้าไม่ได้ตั้งตั้งใจไปแล้วข้าได้ยินเขาพูดพอดีข้าก็เลยไป
อ้าวก็แปลว่าเจ้าโชคดีไงแปลว่าชายผู้นี้นี่พร้อมช่วยเหลือคนอื่นแม้
ไม่จริง ไม่
แม้ว่าจะไม่ใช่คนที่มางานของเขาถูกไหม
ไม่ใช่ ไม่ถูก
ถูกแล้วก็เจ้าบังเอิญไปเขาไม่ได้ชวนเจ้าด้วยซ้ำแต่เจ้าก็ได้ของมาเรียกว่ากำไรสองโชคเลยเนี่ยได้แค่เดินไปก็ได้ของเนี่ย
ไม่ถูก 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 ท่านพูดมั่วแล้ว
อืมก็อาจจะจริงนะข้าไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรนะข้าแค่พูดในมุมมองคนนอกนะ
สวัสดีท่าน ท่าน
ไม่ถูกอะ
อืมใครใครยังไม่ได้พูดเลยอะ
พวกท่านพอจะมีเกลือขายไหมนะ
เกลือเหรอ
ใช่นะ
ท่านท่านรับเท่าไหร่นะ
ปกปกติเขาขาย
ท่านวิลลี่
ว่ายังไง
ปกติเขาขายอันละสองกันนะท่าน
ต้องการเท่าไหร่
ต้องการอะไร
ท่านรับอะไรอยู่เล่า
ข้ารับทุกอย่างที่เป็นของเหมืองอะตอนนี้
โอ้
เออท่านรับเอออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ส่วนมากเขาจะรับเป็นเศษน่ะ
เออเศษเหล็กนี่ท่านรับเท่าไหร่นะ
ยี่สิบมั้ง
อืมโอเคอืม
ท่านไม่รู้หรือ ท่านจอมโจร
ไม่ปกติก็ขายเป็นแท่งเหล็กนะข้าไม่เคยไม่ค่อยขายเป็นเศษเท่าไหร่นะ
ท่านขายแท่งเท่าไหร่นะข้าอยากรู้
อืมล่าสุดข้าขายไปหกร้อยนะ
โอ้อย่างนั้นด้วยทำไมมันแพงขนาดนั้นน่ะ
ใช่แล้ว อ๋อข้ามีคนรับหกร้อยนะก็เลยขายได้นะ
ข้ารับได้ถูกนะท่าน
เดี๋ยวข้าไปขอไปเก็บของก่อนนะลองถามพี่นักเดินเรือดูนะเขาอาจจะมีนะ
เลย
เขาคือใครนักเดินเรือ
ให้ตายสิฉันเป็นนักเดินเรือตอนไหน
นั่น
อ้าว
สิ
ท่านก็ดูการแต่งตัวของเขาสิเขาแต่งตัวเหมือนนักเดินเรือในนิยายของข้านะข้าก็เลยเรียกเขาว่านักเดินเรือนะ
เออฉันจะเป็นราชาอะไรหรือเปล่า
คืออะไรล่ะ
โอ้หนาวจังเลยอะที่นี่
โอ้ ท่านต้องใช้น้ำกี่แก้วน่ะ
แต่ก็ ลงทุนกับ น้ำน้ำอ้อยหน่อยนะ
เขาว่าข้าใช้วิธีของข้ามันช้าแต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นแล้วท่านก็ทิ้งไปเลยหรือไอ้ผลึกบริสุทธิ์น่ะ
อ๋อมันชนเผ่าเขารับอยู่อะท่าน